สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเดือนสกาว Channel นะคะ เนาะวันนี้เดือนสกาวก็จะมาตาม เลขนะคะของปู่ศรีสะเกษให้นะคะงวดที่แล้วนะคะปู่ให้วิ่งข้างบนหนึ่งนะคะก็มาจริงๆมาปู่ให้ต่องวดค่ะท่านผู้ชม นะคะสำหรับปู่ศรีสะเกษนะคะก็มีหลักร้อยนะคะแล้วก็หลักสิบบน หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะแล้วก็ประกบคู่ให้ เอฟ ซี นะคะแล้วก็เลขดับ ดับบนแล้วก็ดับล่างแล้วก็ดับหน่วย กับดับดับสิบ ข้างบน นะคะ แล้วก็ ในชุดนะคะชุดชุด ชุดประกบคู่นะคะก็ จะคัดเน้นๆให้เหลือ น้อยๆคู่นะคะแล้วก็ เลขติดบนล่างเลขวิ่งบนวิ่งล่างพร้อมจับคู่ให้ เอฟ ซี เน้นๆนะคะก่อนจะไปรับชมก็ ฝากติดตามช่องเดือนพารวยแล้วก็เดือนสกาว Channel ด้วยนะคะเนาะเดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนะคะใครสนใจครีมแคลเซียมยาบำรุงสายตาโทรสั่งซื้อได้ค่ะ ศูนย์ หก สอง เก้า แปด สาม หก หก เจ็ด หนึ่ง นะคะท่านผู้ชมนะคะก็ถ้าใครไม่มีไลน์ไม่มี ก็เก็บปลายทางส่งฟรีนะคะส่งฟรีเก็บปลายทางนะคะโทรมาได้เลย ศูนย์ หก สอง เก้า แปด สาม หก หก เจ็ด หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นบำรุงสายตาและก็แคลเซียมบำรุงกระดูกคนเป็นเกาต์ นะคะ ใช้ ใช้ดีมากนะคะแล้วก็ครีมนะคะอันนี้ ดูหน้าก็ยังมีออร่าอยู่เอาเป็นว่ามาดูหลักร้อยนะคะแล้วก็หลักสิบ นะคะแล้วก็ แล้วก็ ชุดประกบคู่แล้วก็คัดเน้นๆให้ เอฟ ซี ไปพร้อมๆกันกับคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เดือนสกาวแล้วก็เดือนพารวยด้วยนะคะอ่ะเอาเป็นว่าดูตัวเลขกันเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ นี่ นี่คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เลขวิ่ง นะคะ งวดที่แล้วนะคะ เลขวิ่งงวดที่แล้วเนาะ เนี่ยนะคะเข้าไปที่หนึ่งนะคะ ก็มาตามต่อเดี๋ยวเดอะสกาวจะ คัดให้นะคะปู่ตัดออกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ตัวตัดของปู่นะคะส่งมาให้ต่องวดกันเลยนะคะ ก็ นะคะ ก็จะมีตัวประกบนะคะหลักร้อยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็มีหกมีแปดนะคะเน้นไปที่แปดเนาะรอบนี้ นะคะหลักสิบบนนะคะก็จะมีสอง สี่ หก แปดแล้วก็ศูนย์ดับศูนย์นะคะ แล้วก็ หลักหน่วยบนมีสี่ ห้า หกนะคะดับบนหลักสิบหลักหน่วยศูนย์นะคะตัวประกบนะคะตัวประกบก็จะมีสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สี่ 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 ห้า สี่ หก หก สี่ หก ห้า หก หก แปด สี่ แปด ห้า แปด หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก แล้วปู่ก็ นะคะ ปู่ก็จะตัดให้นะคะที่ นี่ก็จะมี ตัดไปที่สี่ สี่นะคะ แล้วก็ สี่ หกอันนี้คือชุดเต็มนะคะแล้วก็ หก สี่ แล้วก็หก หก แล้วก็แปด สี่ก็ตัด แล้วก็แปด ห้า นะคะแล้วก็ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก อันนี้ก็จะเป็นตัวเน้นนะคะ ที่เน้นๆก็จะมีอยู่ นะคะ ปู่ก็ตัดออกมาแล้วนะคะก็จะเหลือสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สี่ ห้า หก ห้าแล้วก็แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคู่นะคะ ห้าคู่เนาะ ก็จะเหลือมาอยู่ ห้าคู่ นะคะก็มีสอง สี่ สอง ห้า สอง หกแล้วก็หก ห้า นะคะ แล้ว นะคะอันนี้ก็แคปหน้าจอไปแล้วเนาะ นะคะ ก็ปู่ก็ นี่ค่ะ ตามตามนี้ได้เลย นะคะ ก็คือตามนี้ได้เลยเนาะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่ชอบตัวเลขแนวทางปู่ศรีสะเกษนะคะ นี่ค่ะ ก็วิ่งบนนะคะหนึ่งกับแปดนะคะ ก็เน้นไปที่แปดนะคะดับ เลขดับบนนะคะก็คือเจ็ดนะคะ แล้วก็เลขติดบนล่างก็มีสี่ ห้า หกนะคะสี่ ห้า หกปู่ก็ตัดห้าออก จับคู่เน้นข้างบนนะคะหนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปดตัวกันแปด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ วิ่งล่างนะคะสามกับศูนย์นะคะดับเลขดับล่างก็คือแปดนะคะ ก็จับคู่ประกบคู่ก็จะมีหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเก้า สามสองหาซื้อไว้เลย หาซื้อไว้ได้เลยปู่ศรีสะเกษนะคะปู่ก็ให้แนวทางมานะคะ เนาะ ก็ ข้างล่างเน้นไปที่ศูนย์นะคะก็จะมีคัดอยู่ให้สี่คู่ก็จะมีหกศูนย์ สามศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่ง สามห้าส่วนข้างบนก็เน้นไปที่สองหางนะคะก็คือเป็นหนึ่งแปด สองแปดนะคะอ่ะ เอฟ ซี หน้าจอเห็นหรือเปล่าคะชัดไหมตามนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ก็ เอฟ ซี คงจะเห็นอยู่เนาะ เห็นไหมคะ เห็นทุกตัวเลขอยู่เนาะ อ่าฮะ สลับแนวทางปู่ศรีสะเกษอันนี้ชุด ประกบคู่นะคะประกบคู่ปู่ก็คัดให้มาเหลืออยู่ห้าคู่ก็มีสองสี่ สองห้า สองหก สี่ห้า หกห้า แปดหกนะคะอันนี้ก็ชุดชุดบนล่างชุดเต็มนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็สุดท้ายนี้เดือนสกาวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะอย่าลืมอุดหนุนครีมแคลเซียมยาบำรุงสายตา ศูนย์ หก สอง เก้า แปด สาม หก หก เจ็ด หนึ่ง นะคะ ยังไงตัวเลขของปู่ศรีสะเกษ ก็น่าจะคัด อีกโค้งสุดท้ายคัดเน้นๆมาฝาก เอฟ ซี อีกเหมือนเดิม ฝากติดตามช่องเดือนคนเดิมแล้วก็เดือนสกาว Channel ไว้ในณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งครีมแคลเซียมยาบำรุงสายตาเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ